สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุ้ยพาเพื่อนๆมาเที่ยวทุ่งทานตะวัน ในกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว ตำบลระแหง จังหวัดปทุมธานีค่ะ เทศกาลงานทานตะวันสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่2ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ไม่ต้องไปไกลถึงลพบุรี มาแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณเวลา 4 โมงเย็น 5 โมงเย็น ช่วงนี้แดดสวยงามมากๆค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ก็ทุ่งทานตะวันสวยงามมากๆค่ะ มาเที่ยวชมดูดอกทานตะวัน แถมยังได้พืชพันธุ์ไปปลูกที่บ้านอีกค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาชมทุ่งทานตะวันด้วยกันค่ะ งานทานตะวันบานสะพรั่ง จะมีจัดขึ้นจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมค่ะ เพราะว่าดอกเขาเริ่มบานแล้ว หลังจากสิ้นเดือนนี้เขาก็จะหุบดอกค่ะ มาเที่ยวที่นี่นะคะ เขายังมีรณรงค์ให้ไปเที่ยวชมสวนเกษตรค่ะ และเรายังได้พืชพันธุ์กลับบ้านคนละ1ต้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เข้ามาที่นี่ก็ต้องมีการเช็คอินก่อนค่ะ ด้วยการวัดอุณหภูมิต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนเลยนะคะ ที่จะมาเที่ยวทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวันตรงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณ 5 ไร่ค่ะ เป็นของบริษัท CP นะคะ ทำการรณรงค์แหล่งท่องเที่ยวให้กับประชาชน มาเที่ยวมาชมได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ มุ้ยมาตอนเย็นๆค่ะ มาถึงที่นี่ประมาณ 5 โมงเย็น ก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มุ้ยจะพาเดินชมดูดอกทานตะวันสวยๆด้วยกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ไปหายายตาลเด้อ สวยงามมากๆเลยค่ะ แน่นอนพรุ่งนี้จะใส่กางเกง เอวสูงแล้วก็เสื้อ ดีกูไม่ใส่ชุดขนมชั้นมา
ค่ะ มาถึง ศูนย์การเรียนรู้ เกษตร มาค่ะเพื่อนๆไปชมด้านในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรค่ะ ตรงข้ามสะพาน สามารถนั่งชมรับลมบรรยากาศสวยๆด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพืชพันธุ์ นานาชนิดที่เราจะได้ นำไปปลูกคนละ1ต้นค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ แนะนำให้เรา นำไปปลูกได้คนละ1ต้นค่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะ
บีทรูท ไอ้นั่นหัวไชโป๊ หัวไชเท้า <laughs>
ค่ะ ตรงมุมนี้จัดตกแต่งได้สวยงามมากๆค่ะ ลักษณะเหมือนร้านกาแฟ มีซุ้มให้ถ่ายรูปสวยๆค่ะ
เป็นสวน ผักสวนครัวสวยๆงามๆค่ะ มีย่านางด้วย นี่ค่ะ มีใบย่านาง ว่านหางจระเข้ ใบโหระพา เป็นผักสวนครัว เอาอะไรดีคะ โอ้ยสลัด ไฮโดรดิก สวยๆงามๆมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสวนการเกษตรนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะมีการให้เมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ อันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ เป็นกระเจี๊ยบดอกค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบสีม่วง สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสลัดค่ะ ผักสลัด
ใช่ คุ้มจริงๆนะคุ้มมากเลย คุ้มมากๆเลย ไปฮอดวัดให้หลวงพ่อตบหัวให้อีก คุ้มมากๆเลย ผู้ใดไปมาไอ้ดินบัก ถั่วงอกถั่วงอกที่ไว้ข้างล่าง
เออว่ะ ไม่ต้องไปถึงลพบุรี
เออ
ดีละ
สวยนะว่าต้องไปถึงลพบุรีเลย
สีมันสดอะ
อืม เนาะแค่ใกล้เนี่ยไปลพบุรีมันก็มีค่าสำคัญแม่นบ่
อุ๊ยนี่เขามักรูปนี้แห้ง แต่ว่าอยากให้มันเห็นเป็นร่องลาย ได้ว่าอยากเห็นร่อง
กินบ่ได้ดอก มันต้องมีร่องธรรมดา
ได้ มันสิแยกไปถึงตรงป้ายพอดีเอ๊ะมาเอากลุ่มที่ทำไม
อ๋อ มันแยกไปแม่นบ่
เขาบอกว่าไปเอาผักกันเนาะ
โทษครับยัง
ไม่สมขาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เด็กน้อยขี้ดื้อบ่
เมื่อกี้ดื้อตีลูกเบิร์นเสือ โอ้ยเหยียบ เรามีแต่
ไหว น้องก้าวมานี่ลูกมา ก้าวครับ